สวัสดีค่ะทุกคนกลับพบกับคลิปดีๆมีสาระจากช่องติวฟรีกับพี่เดียอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกันในแบบฝึกหัดทักษะภาษาป สี่ นะคะ ในหน้าที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง นั่นเองนะคะ จะเป็นแบบฝึกหัดที่ สิบสาม ก็คือขึ้นบทใหม่ใช่ไหมสำหรับบทนี้นะคะ เราก็จะใช้เป็นหนังสือเรียนภาษาพาทีค่ะ ในบทที่ สิบสี่ นั่นเองเนาะเรื่องกระดาษนี้มีที่มานะคะ ไปอ่านมาให้เรียบร้อยนะ บทนี้อาจจะยาวนิดนึงนะคะ แต่ว่าจำเป็นต้องอ่านจริงๆ เพราะว่ามีความรู้เยอะอยู่นะคะ โอเคสำหรับใครที่ยังไม่ได้อ่านอย่างที่บอกไปอ่านก่อน แต่ใครที่อ่านแล้วเรามาตอบคำถามพร้อมกันนะคะอ่ะ ดูกันที่ข้อที่หนึ่งค่ะ เขาบอกว่าให้เราอธิบายค่ะว่า รีไซเคิล ทุกคนรู้จักรีไซเคิลไหม กระดาษรีไซเคิลอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ พูดถึงเรื่องกระดาษนี้มีที่มาใช่ไหม ก็นึกถึงกระดาษรีไซเคิล รีไซเคิลค่ะ เขาก็เลยถามว่ารีไซเคิลเกี่ยวกับกระดาษอย่างไรนะคะ ในส่วนของการรีไซเคิลใช่ไหม เออ นั่นแหละ เราเคยได้ยินกระดาษรีไซเคิล ขยะรีไซเคิล ถังขยะรีไซเคิลใช่ไหมคะ เขาก็เลยถามว่าแล้วมันเกี่ยวกับกระดาษอย่างไรอะการเอากระดาษมารีไซเคิลนั่นเองนะคะอะดูตอบว่าเป็นการทำอะไรคะ รีไซเคิลก็คือการนำกลับมาใช้อีกครั้ง เขียนต่อว่าการใช่ไหมคะ การ ก็คือการนำกระดาษ กลับมาใช้อีกครั้งนั่นเองนะคะอ่ะ การนำกระดาษนะคะ ที่ใช้แล้วด้วยนะ ต้องเป็นอันที่มันใช้แล้ว ไม่ใช่ว่าซื้อมาใหม่แล้วบอกว่าเอามาใช้ไม่ใช่นะคะ ก็คือแบบว่าพวกกระดาษที่ใช้ไปแล้วเรียบร้อยนะคะ มีรอยเอ่อพิมพ์ มีรอยหมึกอย่างเงี้ยใช่ไหม เอาไปปริ้นงานใบงงใบงานเราแบบเนี้ย เขาจะเอาไปทำความสะอาดค่ะ อ่า ที่ใช้แล้วเนาะ มาทำความสะอาด เขาจะมีเครื่องรีดนะคะ เครื่องรีดแบบว่ารีดกระดาษ รีดน้ำหมึกออกที่มันเปื้อนกระดาษนะ ก็เลยเป็นการทำความสะอาด เพราะฉะนั้นเวลาที่ทุกคนใช้กระดาษนะคะ ก็คือไม่ต้องทำให้มันแบบว่ายับยุยี่นะ ไม่ต้องขยำนะคะ ทำให้มันเป็นแผ่นตึงๆเนี่ยแหละ เวลาที่เขาไปทำความสะอาดเนี่ย เขาจะได้ทำได้ง่ายนะคะอ่ะ มาทำความสะอาดเสร็จแล้ว แล้วก็เขียนต่อว่า และนะคะ และ ผลิตนะคะ การที่เอาไปผลิตก็ไม่ได้เอามาแบบว่าทำเป็นมือหนึ่งใหม่นะ ก็อาจจะไปทำอย่างอื่น อย่างเช่นพวกกระดาษลังอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหม ที่มันเป็นสีน้ำตาลนะคะอ่ะ และผลิตนะคะ เพื่อ เพื่ออะไรอ่ะ เพื่อนำมาใช้อีกครั้งนั่นเองนะคะ เพื่อนำมาใช้ อีกครั้งนะคะ หนึ่งสองอีกครั้ง ตรงนี้ ก็จะได้ว่าเป็นการนำกระดาษที่ใช้แล้วมาทำความสะอาดและผลิตเพื่อนำมาใช้อีกครั้งโอเคนะคะต่อไปข้อที่สองก็คือสิ่งของต่อไปนี้เขาถามว่าสามารถนำกลับมาใช้ใหม่เนี่ยได้อะไรบ้างนะคะเอามาทำใหม่เป็นของใช้อะไรได้บ้างใช่ไหมเขาให้ชื่อสิ่งของมาถูกไหมคะมีอะไรบ้างอ่ะก็จะมีขวดแก้วนะคะมีขวดแก้วมีกล่องลังใช่ไหมคะมีขวดแก้วมีกล่องลังมีกระป๋องอลูมิเนียมนะคะขวดน้ำพลาสติกแล้วก็กล่องนมขวดแก้วอ่ะนึกถึงขวดแก้วก่อนทุกคนนึกถึงอะไรเอ่ยขวดน้ำอัดลมใช่ไหมคะที่เขาจะเอาไปแช่แล้วก็มาขายอ่ะที่มันเป็นแก้วโอ่งแก้วใหญ่อะค่ะนั่นแหละคือขวดแก้วใช่ไหมกล่องลังก็คือกล่องแบบว่าใส่ของพัสดุสั่งของออนไลน์อย่างนี้กระป๋องอลูมิเนียมก็คือกระป๋องน้ำอัดลมค่ะใช่หมดเลยที่มันมีหัวกระป๋องอัดลมกระป๋องเอ่อกาแฟอย่างเงี้ยนะคะต่อไปขวดน้ำพลาสติกอันนี้เห็นทุกวันกล่องนมเห็นทุกวันอยู่แล้วโอเคทีนี้ถามว่าแล้วผลิตภัณฑ์รีไซเคิลที่ได้จากขวดแก้วหรือว่าสิ่งของอื่นๆมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันถ้าสมมุติเป็นขวดแก้วนะคะผลิตภัณฑ์รีไซเคิลของเขาเนี่ยก็จะเป็น หลอด ฟลูออเรสเซนต์ทุกคนรู้จักหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์ไหมคะหลอดฟลูออเรสเซนต์ก็คืออ่ะที่มันเป็นหลอดแบบว่ายาวๆนะที่เขาเรียกว่าคล้ายๆหลอดตะเกียบอะค่ะที่มันเป็นแท่งยาวๆเขาเรียกว่าหลอดฟลูออเรสเซนต์นะคะไม่ใช่ฟลูออไรด์นะฟลูออไรด์เอาไว้แปรงฟันเนาะอ่ะฟลูออเรสเซนต์นะคะซอโซ่นอหนูแล้วก็ตอเต่าการัน นะคะฟลูออเรสเซนต์ต่อไปอันที่สองคืออะไรนะกล่องลังใช่ไหมกล่องลังกล่องสีน้ำตาลนะคะกล่องพัสดุถ้าสมมติเราแบบว่าเอามาใช้ใหม่เราจะใช้เป็นอะไรใช้เป็นกล่องเก็บของได้ไหมได้นะคะกล่อง เก็บ ของนะคะกล่องเก็บของอ่ะได้ต่อไปกระป๋องอลูมิเนียมนะคะกระป๋องอลูมิเนียมเนี่ยพอใช้เสร็จปุ๊บมันก็เป็นกระป๋องถูกไหมแต่ว่าทีเนี้ยพอเขาซื้อไปอะค่ะ เขาก็จะนำไปย่อยสลายโดยการที่เอาไปทุบแล้วก็ให้มันกลายเป็นแบบผงผงอลูมิเนียมจากนั้นเขาจะเอามันมาขึ้นเป็น ทรงกระป๋องเหมือนเดิมนะคะกระป๋องอลูมิเนียมเป็นอะไรที่มันจะวนอยู่เหมือนเดิมอะเนาะว่าเป็นกระป๋อง เอาไปย่อยเป็นผงๆปุ๊บแล้วก็วนมาขึ้นรูปเป็นกระป๋องใช้กระป๋องเสร็จปุ๊บเอาไปย่อยขึ้นรูปเป็นกระป๋องใหม่อย่างเงี้ยวนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอันนี้คือวัฏจักรของกระป๋องอลูมิเนียมนะคะอ่ะขึ้นทรง นะคะขึ้นทรงเป็นกระป๋องกระป๋อง กระใช่ไหม กระป๋อง อีกครั้งนะคะขึ้นทรงเป็นกระป๋องอีก ครั้งโอเคนะคะหรือว่าอาจจะเห็นแบบเขาเอาไปทำเป็นของตกแต่งบ้านใช่ไหมที่แบบว่าตัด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 แล้วก็งัดมันออกให้มันเป็นรูปทรงต่างๆนะคะต่อไปขวดน้ำพลาสติกค่ะขวดน้ำพลาสติกทำอะไรได้บ้างทำเป็นกระถางต้นไม้ได้นะคะขวดน้ำพลาสติกทำเป็นกระถางต้น ไม้ได้เออต่อไปก็คืออะไรคะกล่องนมใช่ไหมคะกล่องนมเนี่ยถ้าเป็นผลิตภัณฑ์รีไซเคิลออกมาเนาะเขาก็จะได้ออกมาเป็นกระดาษค่ะ เป็นกระดาษนะ แล้วก็เป็นพวกแบบว่าซองจดหมายนะคะ ซองสีน้ำตาลนะเนาะ ซองจดหมายนะคะ ต่อไปอีกหนึ่งข้อค่ะ ข้อที่สามเขาบอกว่าในสถานที่ต่อไปนี้จะพบเห็นการใช้กระดาษอย่างไรบ้างให้วาดภาพพร้อมทั้งเขียนคำอธิบายประกอบ ในห้องเรียนค่ะ ใช้กระดาษอย่างไรบ้างในห้องเรียนของเรา ในห้องเรียนก็คือเป็นอะไรคะ เป็นหนังสือหรือว่าสมุดใช่ไหม เอาวิธีวาดหนังสือหรือสมุดก็วาดเหมือนนกอย่างนี้นะคะ แล้วก็โยงเส้นลงมา โยงเส้นลงมา โยงเส้นลงมาปุ๊บแบบนี้ เหมือนเดิมค่ะ ปุ๊บ แล้วก็ปุ๊บตรงนี้อีก ตรงนี้อาจจะเกินเกินมานิดนึงเนาะ อ่ะ ลบออกไปนะคะ แล้วก็วาดเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเป็นชั้นที่สองเนาะ ความหนาของหนังสือหรือสมุดนะคะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บมาแบบนี้ อ่ะ โอเค เรียบร้อย ความเป็นหนังสือหรือสมุดเขาก็จะมีเขียนยิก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 แบบนี้ใช่ไหมคะ อ่ะ ในห้องเรียนเขาบอกว่าให้เขียนอธิบายด้วยว่ามันคืออะไรนะคะ ก็เขียนเป็นสมุดนะคะ สมุด และอะไรเอ่ย และหนังสือนะคะ สมุดและหนังสือ โอเค ต่อไปตลาดค่ะ ทุกคนงงไหมว่าตลาดมีอะไรให้เราได้ใช้กระดาษบ้าง โอ้ยมีเยอะแยะเลยนะ อ่ะ อันนี้เผื่อใครนึกไม่ออกนะคะ มันจะเป็นลักษณะที่เป็นว่าเอาขยะ เอากระดาษมาขยำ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  แล้วก็ขายไข่ใช่ไหม เคยเห็นไหมคะ แบบว่าเวลาไปซื้อไข่อะ แล้วเขาจะใช้กระดาษขยำขยำรองก้นถุงใช่ไหมคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เป็นไงคะ ไม่ให้ไข่แตกนั่นเอง ปึ๊บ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  อันนี้คือไข่ไก่นะคะทุกคน ปึ๊บ อ่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยทำไงคะ ใช้ ใช้ นะคะ ห่อไข่ ห่อไข่ สำหรับขาย ไข่มาอีกเนาะ ไข่ สำหรับขายนะคะ อาหรับรอเรือ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ขออายอ ขาย ต่อไปนะคะ ห้องประชุม ห้องประชุม ห้องประชุมคือเอาไว้ทำอะไร ไว้พูดคุยกัน แล้วกระดาษที่จะใช้ในห้องประชุมคืออะไรคะ ก็เป็นแผ่นกระดาษ เอ สี่ แบบนี้ใช่หรือไม่ แล้วก็จะมีข้อความต่างๆ นานา จืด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 เยอะแยะไปหมดค่ะ นั่นก็คือเอกสารการประชุมนั่นเองนะคะ เอกสารการประชุมค่ะ นี่ เอกสารการประชุมนะคะ ต่อไปอีกที่หนึ่งก็คือร้านอาหารใช่ไหม ร้านอาหารต้องมีอะไรคะ เวลาจะเดินเข้าไปไม่รู้ว่าจะกินอะไร เราต้องดูเม เมนูถูกไหม มันคือเมนูนั่นเองนะคะ ก็คือจะเป็นกระดาษสี่เหลี่ยมแบบนี้ อ่า แล้วยังไงต่อ แล้วก็อาจจะมีรายการอาหารต่างๆ ผัดกะเพราไข่ดาว ข้าวผัดไข่เจียว เอ่อ ผัดพริกแกง ผัดพะแนงหมู พะแนงไก่ แล้วก็มีราคา สามสิบ ห้าสิบ แปดสิบ ใช่ไหมคะ วาดรูปจานข้าวนิดนึงเพื่อความสมจริงเนาะ อ่ะ ข้าวเหมือนยานอวกาศเลยใช่ไหมคะ เอาใหม่ เป็นจานข้าวมาแบบนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ข้าวปุ้งออกมา โอเค นะคะ แล้วก็เขียนไป ประกอบว่ามันคืออะไรคะ ภาพของรายการอาหารหรือว่าแผ่นเมนูนั่นเองนะคะ ที่เขาเรียกกันเนาะ โอเคนะคะ ส่วนที่เหลือนะคะ อีกเท่าไหร่อีกประมาณ สี่ ข้อใช่ไหมคะ ข้อที่ สี่ ถึงข้อที่ เจ็ด ไว้ติดตามต่อใน อี พี ต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย